การที่จำนวนร้านอาหารที่ต้องปิดตัวไปเป็นจำนวนมาก มันก็มีร้านอาหารที่เปิดเกิดขึ้นมา และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่าร้านอาหารที่เปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนับจำนวนนะฮะกลับมีมากกว่าร้านอาหารที่ปิดไป เพียงแต่ว่าร้านอาหารที่เปิดใหม่เป็นจำนวนใหม่และมากเนี่ยไม่ได้มีหน้าตาหน้าร้านอย่างที่ทุกคนนึกภาพออกว่าเวลาทำร้านอาหารต้องมีร้านอยู่บนห้องแถว ไม่ใช่อีกต่อไปเลยครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เมื่อวานพูดถึงร้านอาหาร เมื่อวานพูดเฉียดๆไปร้านอาหารนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสถิติของวงในไลน์แมนใช่ไหมฮะที่ผมมาบอกว่าเห็นไหมคนชอบสั่งมื้อไหน คนชอบสั่งเมนูอะไร คนชอบสั่งวันไหนนะฮะแล้วราคาเท่าไหร่ที่คนชอบสั่ง เกินกว่านี้ก็ไม่สั่งต่ำกว่านี้ก็ไม่เอานะฮะวัยไหนชอบสั่งนะฮะวัยไหนชอบสั่งแบบเยอะมากมาย เครื่องดื่ม top three อันดับแรกเป็นอะไร โอ้โหเมื่อวานพูดหมดเลยนะครับ แต่วันนี้ที่จะพูดต่อไปก็คือท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ขณะที่เศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้โควิด -19 หนักสาหัสแบบนี้ แล้วไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ การใช้มาตรการปิดล็อกควบคุมกึ่งล็อกล็อกเต็มหรือว่ารักษาระยะห่างกับธุรกิจประเภทร้านอาหารก็ยังมีอยู่ นะแต่ การที่จำนวนร้านอาหารที่ต้องปิดตัวไปเป็นจำนวนมาก มันก็มีร้านอาหารที่เปิดเกิดขึ้นมา และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือว่าร้านอาหารที่เปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนับจำนวนนะฮะกลับมีมากกว่าร้านอาหารที่ปิดไป เพียงแต่ว่าร้านอาหารที่เปิดใหม่เป็นจำนวนใหม่และมากเนี่ยไม่ได้มีหน้าตาหน้าร้านอย่างที่ทุกคนนึกภาพออกว่าเวลาทำร้านอาหารต้องมีร้านอยู่บนห้องแถว ไม่ใช่อีกต่อไปเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะปรากฏว่าข้อมูลที่เราไปรวบรวมและเก็บมาทั้งหมดเนี่ยนะครับทำให้หลายคนเห็นครับว่าตอนนี้มูลค่าธุรกิจร้านอาหาร ทำอะไรที่เกี่ยวกับอาหารก็แล้วแต่ในบ้านเราเนี่ยมันมีอัตราการเติบโตก่อนช่วงเกิดโควิดได้ดี ช่วงนั้นที่เติบโตได้ดียิ่งเพราะอะไรทราบไหมฮะการเข้ามาถึงเทคโนโลยี การเข้ามาถึงบริการ Delivery โอ้โห ตอนนั้นก็สั่งกันมันเลยนะครับ พร้อมกับเจเนอเรชันในยุคใหม่ๆ ที่นิยมชมชอบกับการสั่งร้านอาหาร และบริการอาหารจาก Delivery พอเจอโควิดปั๊บสถานการณ์มันพลิกผันหมดเลย เริ่มจากหน้าร้านจริงๆ ก็ต้องปิดตัวเอง เริ่มจากวัตถุดิบเองก็ต้องหดหาย เริ่มจาก Delivery ก็เกิดการแข่งขันขึ้นมาสูงมันกำไรต่อแต่ละรายการที่จัดส่งก็ต้องเฉือนเนื้อกันเป็นจำนวนมาก ยิ่งโควิดลามมาปีกว่าๆแล้ว และยิ่งมาเจอมาตรการในการปิดรักษาระยะห่าง มาตรการปิดร้านอาหาร ห้ามนั่งสั่งกลับบ้านได้นะบางครั้งเจอปิดหมดเลย สั่งกลับบ้านก็ยังไม่ได้นี่นะครับ ก็เลยทำให้มูลค่าร้านอาหารนั้นดูจะตกลงไปเยอะ ในปี 62 นะครับ มูลค่าของธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 420,000 ล้านบาท พอเข้าปี 63 ซึ่งเป็นปีที่เกิดการระบาดโควิด ปรากฏว่าติดลบ 6% นะฮะจาก 420,000 ล้านบาทในปี 62 เหลือแค่ 400,000 ล้านบาทในปี 63 พอมาในปี 64 ตอนนี้เรามาครึ่งปีกันแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะครับ ครึ่งทางเท่านั้นเอง ประเมินในทางสวยไว้ก่อนเลย ว่าจะเติบโตได้ประมาณ 1-2% แต่ว่าปรากฏว่าพอเจอรอบที่ 3 ของโควิด ซึ่งนาทีนี้ประทานโทษนะเข้าเดือนที่ 3 แล้วนะครับ ยังไม่ลงเลยนะฮะ ยัง 5,000 6,000 ต่อวันอยู่เนี่ย กลายเป็นว่าตอนนี้ธุรกิจร้านอาหารในปี 64 เนี่ยนะครับ จะกลายเป็นปีที่ติดลบเป็นปีที่ 2 หลังจากปีที่ 3 ลบ 6% ในปีที่ 4 ก็เชื่อว่าจะลบอีก และมูลค่าของตลาดร้านอาหารในปี 64 นี้ก็จะต่ำกว่า 4 แสนล้าน เพราะฉะนั้นถ้าจบปีนี้แล้วมูลค่าธุรกิจร้านอาหารต่ำกว่า 4 แสนล้าน ก็จะกลายเป็นปีที่ย่ำแย่ของธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยต่ำสุดในรอบ 7 ปีที่ผ่านมา 7 ปีเลยนะครับ ที่คนทำร้านอาหารไม่เคยเจอมูลค่าของตลาดมันตกต่ำขนาดนี้ครับ ทีนี้ถามว่า เวลาที่ธุรกิจมันย่ำแย่ร้านอาหารปิดตัวมูลค่าหายไป หายทั้งหนึ่ง มูลค่าของแบรนด์ของอาหาร หายทั้งรายได้ของร้านอาหาร หายทั้งกำไรของร้านอาหาร หายทั้งจำนวนผู้บริโภคด้วยหรือไม่ การแข่งขันที่เกิดขึ้นมาคืออะไร ถ้าดูตัวเลขนี้หมดก็แสดงว่าร้านอาหารต้องปิดตัวเยอะจริงไม่เถียง แต่ในขณะเดียวกันเราพบครับว่ามีร้านอาหารที่เปิดเหมือนกัน มันใช้คำว่าร้านอาหารเหมือนกันแหละ แต่ไม่มีหน้าร้านเลย ทุกอย่างอยู่ในสิ่งที่เราเรียกกันว่า cloud หรืออยู่ในระบบที่เรียกกันว่า delivery ออนไลน์ทั้งสิ้น มาดูตัวเลขกันไหมฮะ ปี 60 เนี่ยนะครับ ปี 60 เนี่ย มีจำนวนร้านอาหารในประเทศไทยคร่าวๆนะฮะ 220,000 ร้าน ปี 64 มี 220,000 ร้าน เปิดใหม่ 37,000 ร้าน ปิดตัวไป 7,600 ร้าน นี่ อันนี้คือ 60 พอมา 61 นะมีจำนวนร้านอาหาร 2.5 แสนร้าน โตขึ้นมา 14% จากปี 60 แน่แสดงว่าคนแห่มาเปิดกันเยอะเลยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นในปี 61 เนี่ยมีร้านเปิดใหม่อยู่ 44,000 แห่ง แต่ปิดตัวไป 6,800 แห่ง ก็แสดงว่าคนเปิดยังมากกว่าคนปิด พอมาถึงปี 62 นะ 62 นี่ปรากฏว่าจำนวนร้านอาหารก็โตขึ้นมาอีก ทีนี้โตมากกว่าปี 61 อีก คือมีจำนวนที่เปิดร้านอาหารในปี 62 ทั้งหมดเนี่ย 330,000 แห่ง โต 28% จากปี 61 โอ้โห นี่เท่ากับว่าตั้งแต่ 60 61 62 เนี่ย คนเข้ามาเปิดร้านอาหารในเมืองไทยเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ในปี 62 ที่โต 28% จากปี 61 เนี่ย ใน 62 นี่มีคนมาเปิดร้านอาหารถึง 84,000 แห่ง แต่ก็ปิดตัวไป 7,500 แห่ง ก็ยังถือว่าเปิดมากกว่าปิด ทีนี้ฟังดีๆครับ เข้า 63 63 เนี่ยปรากฏว่า มีการเปิดร้านอาหารเพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะ 62% ก็แสดงว่ายังมีคนเปิดร้านอาหารต่อเนื่องถึง 4 ปีติดต่อกันนะครับ ในปี 63 มีร้านอาหารทั้งหมด 530,000 แห่ง มีการเปิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย 206,000 แห่ง ปิดตัว 16,000 ร้าน สังเกตครับ จำนวนของการปิดร้านอาหารที่เกิน 10,000 แห่งขึ้นไปเกิดขึ้นในปี 63 เห็นไหมฮะเกิดขึ้นในปี 63 ซึ่งเป็นปีที่ โควิดมานะครับเพราะเรากำลังจะบอกท่านผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ในปี 63 ซึ่งเป็นปีที่โควิดเข้าถล่มประเทศไทย มีการร้านอาหารซึ่งต้องย่ำแย่ แต่ก็มีร้านที่เปิดขึ้นมาเยอะ แสดงว่าแล้วมันไปเปิดตรงไหน <laughs> มันไปเปิดอยู่ตรงไหน แล้วไปเปิดอยู่ที่ไหนนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดเราจะพบว่าในขณะนี้เนี่ยมีคนประกอบธุรกิจร้านอาหาร ที่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน ที่ไม่จำเป็นต้องไปเช่าในศูนย์การค้า ที่ไม่จำเป็นต้องไปหาที่ทางตามห้องแถว ที่ไม่จำเป็นต้องไปหาที่ทางหรือไปเช่าพื้นที่ใน community mall ต่อไปอีกแล้ว คนที่ทำร้านอาหารสมัยใหม่ ฝังตัวเองเข้าไปอยู่ในระบบส่งออนไลน์ และอยู่ในระบบที่เรียกกันว่า Cloud Kitchen ทีนี้ไอ้สองระบบนี้มันคืออะไรครับนะฮะถามว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยจะเปิดร้านอาหารไม่จำเป็นแล้วครับที่ผมต้องไปเสียค่าเช่าที่ใช้ครัวหลังบ้านนี่แหละครับ เว้นแต่ว่า ฝีมือต้องดี รสชาติต้องใช่ หาตัวจับได้ยาก และทำจำนวนไม่มาก แต่ใช้ครัวหลังบ้าน แล้วก็ไปออกแบบแบรนด์ของตัวเอง สร้างแบรนด์ของตัวเอง เปิดระบบโซเชียลมีเดียออกแบบดีไซน์ใส่ story ของร้านอาหารของผมที่อยู่ในระบบออนไลน์ การจัดส่งเลยครับไม่ได้ยากเลย พึ่งพากับบรรดา Delivery แต่ละยี่ห้อ ยี่ห้อไหนไม่คิดต้นทุนเยอะใช้อันนั้น นี่ก็คือร้านอาหารสมัยใหม่ที่อยู่ในระบบออนไลน์ครับ ระบบ Cloud Kitchen ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะ โดยเป็นร้านอาหารที่มีลักษณะของการที่พึ่งพาแต่ละปาร์ตี้ในการที่จะส่งวัตถุดิบมาเพื่อทำการประกอบแล้วก็จัดส่งออกไป โดยที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องมีครัวเลยก็ได้ เรียกว่าเป็นระบบ Cloud Kitchen อีกเหมือนกัน ดังนั้นเราจะเห็นครับว่าถึงจะทำธุรกิจประเภทนี้คุณก็ต้องไปจดทะเบียนถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีหน้าร้านที่ชัดเจนเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเภทของร้านอาหารที่เกิดขึ้น และในอนาคตต่อไปธุรกิจร้านอาหารที่เกิดขึ้นในลักษณะ Cloud Kitchen หรือธุรกิจร้านอาหารออนไลน์ ก็จะเข้าไปสู่ในระบบแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าวันนี้เราขับรถไปตามสี่แยกตึกแถวห้องแถวที่เคยเป็นร้านอาหารอร่อย วันนี้ไม่อยู่ พวกเขาปิดหน้าร้านจริง แต่ถ้าเขาตัดสินใจเข้าสู่ออนไลน์ ก็อาจจะกลายเป็นคนกลุ่มเดียวกันก็ได้แต่หาช่องทางใหม่ ในขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มคนที่ไม่เคยทำเลย แต่พร้อมจะเข้าสู่ระบบออนไลน์ เพราะด้วยอาศัยความเก่งและความเชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วย แต่เรื่องฝีมืออาหารเป็นเรื่องที่ต้องเรียนต้องรู้และต้องมีประสบการณ์อีกเหมือนกัน ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ว่าสถานการณ์แบบนี้ร้านอาหารที่มีหน้าร้านเนี่ยปิดตัวเยอะก็จริงฮะ แต่ไอการเปิดตัวก็เยอะขึ้นในโลกของออนไลน์ ซึ่งทำให้หลายคนก็อาจจะนึกไม่ถึงว่าโอ้ นี่แหละครับ เทคโนโลยีพาไปจริงๆครับทำให้ตอนนี้ทุกธุรกิจจำเป็นจะต้องพึ่งความเป็นออนไลน์ แล้วก็ความเป็นระบบ Cloud Service กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ